บอกเลยนะครับว่านี่คือโน้ตบุ๊ก gaming ตัวโหดตัวแรง Lenovo Legion 7i ใครที่แบบว่าต้องการ CPU ตัวโหดอย่างเช่น Intel Core Ultra 9 275HX ตีบวกกับการ์ดจอ RTX 5070 เครื่องนี้คือที่สุดแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว XCT ครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้า Lenovo Legion 7i นะครับ รอบนี้เนี่ยเปลี่ยนพลิกโฉมมาใหม่ โอ้โห แล้วดูสี มีสีขาวมาแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยมักจะเป็นสีดำใช่ไหม ตัวนี้ก็เรียกว่าให้มัน in trend ตามสมัยในปี 2025 มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สเปคทุกอย่างยกมาใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอ CPU การ์ดจออะไรต่างๆ ก็ดีนะครับ เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดูดีมากๆเลย อย่างแรกวันนี้ผมขอพามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ด้านหลังของเขาครับ ก็จะมีคำว่าตัว Legion อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่ดูเป็นโลโก้เรียบๆ สวยงามดูดีนะครับ ดูแบบ luxury นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัววัสดุ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าวัสดุของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะครับ จะเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานและอวกาศนะครับ เรียกว่าแข็งแรงเบานะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยสเปคอย่างที่ผมบอกไปนะครับ น้ำหนักไม่ถึง 2 กิโลนะครับ เครื่องนี้ 5070 แล้วก็ Ultra 9 275HX นะครับ ไม่ถึง 2 กิโล บอกเลยว่าแรงเบาเย็น โอ้โห ให้มาแบบเต็มๆนะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้ครับ บานพับของเขาเนี่ยจะเป็นแบบยึดอยู่กับตัวฐานนะครับ แล้วก็จะมีตัวขาซ้ายขวาอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะมีคำว่าโลโก้ Lenovo อยู่พร้อมทั้งในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนที่ถ้าสมมุติเรามองจากทางด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันยาวเหมือนไปทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็ช่องพวกนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นช่องระบายอากาศจริง ไม่ได้เป็นการหลอกแต่อย่างใด แต่มันมีอยู่นิดนึงครับ คือตัวพอร์ตครับ ลองมองไปรอบแรกเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นพอร์ตเลยใช่ไหมว่าเฮ้ยด้านหลังมันไม่มีพอร์ตหรอเพราะว่าปกติถ้าพอร์ตมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลาง แต่จริงๆแล้วเขามีครับเขาจะมีอยู่ตรงนี้ครับนี่คือช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นี่คือช่องสำหรับการเชื่อมต่อสาย HDMI พูดง่ายๆว่าพวกพอร์ตหลักๆ ที่แบบว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราจะต่อหน้าจอแยกเนี่ยมันควรต้องมาอยู่ด้านหลังเขาไว้ทางด้านหลัง แล้วก็สามารถวางหน้าจอให้มันแบบสายไม่เกะกะได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ตด้านข้างครับตรงนี้ขวามือมีในส่วนของตัว USB Type A ครับนี่มาให้นะครับเป็นตัว 3.2 Gen 1 นะครับนี่มีใส่มาให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว private shutter นะครับที่เราสามารถเปิดปิดในส่วนของตัวกล้องได้ป้องกันการโดนแฮ็กนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว SD card reader เป็น SD card ไม่ใช่ไมโครนะครับเรียกได้ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เหมาะสำหรับสายทำงานแล้วก็เล่นเกมอย่างแท้จริง ส่วนด้านขวามือครับจะมีในส่วนของตัวพอร์ต USB Type A 3.2 Gen 1 ครับพอร์ต Thunderbolt 4 ครับแล้วก็ยังมีในส่วนตรงนี้ครับ USB Type C 3.2 Gen 2 อีก 1 ช่องนะครับแล้วก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลอีก 1 ช่องด้วยกันก็พูดง่ายๆพอร์ตต่างๆเนี่ยให้มาดูดีสวยงามลงตัวเรียกว่าในมุมผมนะผมรู้สึกว่ามันดูจัดลงตัวมากที่สุดเลยโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยแหละที่เมื่อก่อนมันจะมาอยู่ตรงกลางแล้วก็มันจะมองเห็นนะแต่พออย่างเงี้ยมันดูเหมือนเป็นการซ่อนเป็นการกลืนไปกับตัวดีไซน์ของตัวเครื่องทำออกมาแบบดูดีมากอันนี้ชอบจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งในเรื่องของ feeling การใช้งานเวลาที่คุณเปิดเครื่องเนี่ยปกติโน้ตบุ๊กนะครับผมบอกตรงว่าการเปิดมือเดียวเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างยากมากเปิดแบบปกติเราจะต้องมองแล้วค่อยๆจับแล้วค่อยๆง้างแล้วค่อยๆดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เครื่องนี้เนี่ย เขาดีไซน์มาใหม่ครับ คือไอตัวฝาด้านบนตรงนี้เขาจะมีแง่งตรงนี้ครับที่มันนูนขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ ก็เขาจะมีเขียนสเปคกล้องเว็บแคมมาเลยครับว่า 5 ล้านพิกเซล f 2.0 เป็น RGB IR Camera แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เรางัดเปิดเครื่องได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็การดีไซน์ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขามีกิมมิคเล็กๆครับ ถ้าเราลองดูดีๆนะครับ ขอบหน้าจอมันจะอยู่ลึกกว่าในส่วนของตัวเครื่องนะครับเนี่ยทั้งหมดเลย ข้อดีก็คือเวลาถ้าสมมติคุณเกิดทำโน้ตบุ๊กตกเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับ จอจะไม่โดนพื้นจะโดนแค่ในส่วนของตัว body เครื่อง ซึ่งตัว body เครื่องตัวนี้เป็นดูอลูมิเนียมปัดเซียนอย่างดีครับ ตรงนี้มันมีความแข็งแรงนะครับทำให้ถ้าเกิดตกเกิดอะไรก็แล้ว แต่ตัวนี้จะช่วย soft แรงได้เป็นอย่างดีมากๆ ซึ่งตรงนี้เป็นดีไซน์ใหม่ที่ทาง Lenovo เนี่ยเขาได้คิดค้นแล้วก็ใส่ใจมากๆนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาลองดูกันนิดนึงทำไม Lenovo จะต้องปกป้องในส่วนของตัวหน้าจอขนาดนั้น หน้าจอมันมีอะไรดีขนาดนั้นหรอ ผมบอกเลยนะครับว่าหน้าจอของเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอไซส์ 16 นิ้วครับ แต่ว่าไม่ใช่จอธรรมดาครับ นี่คือจอ OLED ความละเอียด 2K ครับ 2560คูณ1600 ครับ แล้วก็อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ 240 Hz ด้วยกันครับ ค่าสีเนี่ยตรงในระดับ DCI P3 100%นะครับ เรียกว่ามีการ calibrate มาให้จากโรงงาน และก็ผ่านมาตรฐานในส่วนของตัว Dolby Vision นะครับ มีฟังก์ชัน G-Sync นะครับ Response Time เนี่ยต่ำกว่า 1 millisec เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยที่ทาง Lenovo เขาให้มาเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากนะครับ และนอกเหนือจากในส่วนของตัวจอตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า Layout ด้านล่างของทาง Lenovo เขาก็ทำมาดีมากๆนะครับ นี่จอกลางได้แบบเกือบ 180 องศาด้วยนะครับ Layout ด้านล่างตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของตัว numpad ครับที่ทำออกมาแบบกดใช้งานได้จริงรู้สึกใหญ่มาก แล้วก็ตัวปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ครับจะอยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็เขาจะมีไฟรอบๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับโหมดได้โดยการกด Fn บวก Q ครับ ถ้าสมมติเป็นสีฟ้าเน้นเงียบครับ ถ้าสมมติเป็นสีขาวนะครับ เน้นในส่วนของตัวระบบ auto แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสีจะเป็นสีม่วงๆกับสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเสียบสายชาร์จนะครับ ถึงจะสามารถปรับได้ตรงนี้จะปรับได้แค่ 2 สีทำให้มันสามารถรีดประสิทธิภาพเครื่องได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู่ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ แต่ถ้าสมมติอยากเข้าไปซอฟต์แวร์ก็จะเซตได้เยอะมากกว่านี้ ต่อกันมาในส่วนของตัวปุ่มคีย์บอร์ดด้านล่างตรงนี้ครับ ปุ่มลูกศรตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาตัวปุ่มตัวนี้ไปไว้ทางด้านบน และทำให้มันรู้สึกกดและงงงวยนะครับเขาใช้วิธีการขยับปุ่มลูกศรซ้ายขวาลงมาจากตัว layout คีย์บอร์ดทำให้เวลาถ้าคุณเกิดจะต้องเล่นเกมรถแข่งหรือว่าต้องการใช้ปุ่มลูกศรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ Audio by HARMAN มีการจูนเสียงด้วย HARMAN นะครับเขาจะมีลำโพงทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันเดี๋ยวไว้แกะไปดูทางด้านหลังนะแต่บอกได้เลยว่าเสียงกระหึ่ม
Hearing sirens playing from the start, from the start, from the start. Hey, hey.
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แอบแปลกสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็คือในส่วนของตัว Touchpad ครับ เป็นการแปลกที่ดูดี เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตัว Touchpad โดยปกติทั่วไปของโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจะวางอยู่ตรงกลางของตัวเครื่องนะครับ แต่ไม่ใช่กับเจ้าตัว Lenovo Legion 7i เครื่องนี้ครับ เพราะเขาทำการขยับครับมาทางด้านซ้ายมือเพื่อให้ตัว Touchpad เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางบริเวณ Space Bar นะครับทำให้เวลาที่เราพิมพ์งานอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยเรารู้สึกจะใช้ในส่วนของตัว Touchpad ได้คล่องมากยิ่งขึ้น เพราะว่า numpad เวลาเราใช้งานจริง มันจะไม่ได้อยู่แบบใช้งานบ่อย เราจะวางมือไว้ตรง layout ที่มันเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดมากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้มีปุ่ม quick บอกเอาไว้นะครับว่าสีน้ำเงินเป็นโหมดเงียบ สีขาวเป็นโหมด auto สีแดงเป็นโหมดเทอร์โบนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ Intel Core Ultra 9 275HX นะครับ มีการ์ดจอ RTX 5070 นะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว e-support ที่เป็น QR code พร้อมไว้สแกนเพื่อเช็คดูนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวดีไซน์ ทีนี้ถามว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยอัปเกรดอะไรได้บ้างไหม เรามาลองแกะฝาหลังดูกันครับ เปิดฝาหลังออกมานะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจจะตกใจเลยก็คือ heat pipe ครับ heat pipe เครื่องนี้ไม่ได้มีเยอะครับ แต่ค่อนข้างใหญ่ครับ heat pipe มีทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันนะ แล้วก็ช่องระบายความร้อนเนี่ยถักที่ลองมองจากทางด้านหลังเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วนะครับ ช่องระบายความร้อนมีจริงแค่ 2 ช่อง ช่องตรงกลางเป็นแค่ช่องหลอกนะครับ ที่เอาไว้ให้อากาศเนี่ยมันสามารถ flow ออกไปได้สำหรับในส่วนของตัวความร้อนที่เป็นภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็พัดลมรอบนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับพัดลมที่เป็น turbocharge นะครับทำให้มันสามารถปลดปล่อยเป่าอากาศระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวแรมครับมีช่องบล็อกครอบเอาไว้อยู่ ถ้าเปิดออกมาปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาติดตั้งแรม 16 กิกจำนวน 2 ตัวด้วยกันนะครับรวมกันเป็น 32 กิกซึ่งความพิเศษก็คือเครื่องนี้เนี่ยเขาใช้แรมจากโรงงานนะครับเป็น bus 6,400 สูงสุดแล้วสำหรับโน้ตบุ๊กในยุคนี้ที่มันเป็นแรมแบบ SO-DIMM นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว M.2 ครับเครื่องนี้ใส่เป็นแบบ 2242 มานะแต่ว่าสล็อตเนี่ยรองรับได้ยาวสุดที่ 2280 ตามไซส์มาตรฐานปกติที่เราจะหาซื้อได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยให้ความจุอยู่ที่1 TB เป็น PCIe 4.0 แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับใต้การ์ดตัว Wi-Fi ก็จะมีอีก 1 ช่องคุณสามารถซื้อมาอัปเกรดได้ แต่ทีนี้ในเครื่องของตัวนี้เนี่ยความน่าสนใจคือตัวการ์ด Wi-Fi ครับเขาให้มาเป็นแบบ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 ด้วยกันนะแล้วก็ด้านซ้ายขวาเนี่ยจะเห็นอยู่ว่ามันมีลำโพงทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับก็อย่างที่บอกเป็นการจูน by HARMAN เนาะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดความจุ 84 วัตต์อาวครับซึ่งถามว่าแบตเตอรี่ 84 วัตต์อาวกับโน้ตบุ๊กสเปคโหดๆขนาดนี้เนี่ยมันใช้งานได้นานไหมนะครับกับโน้ตบุ๊กที่เป็น gaming บอกตรงๆครับว่าถ้าเทียบว่ามันเป็น gaming นะสำหรับผมผมถือว่านาน ผมรอไปเปิดดู YouTube นะครับตั้งค่าเสียง 50%แสง 50%นะครับใช้เวลาในการดูได้ทั้งหมดที่ 2.6 ชั่วโมงด้วยกันก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากได้นานมากกว่านี้ อันนี้คุณควรไปใช้งานพวกโน้ตบุ๊กสายทำงาน แต่ถ้าโน้ตบุ๊ก gaming เกินชั่วโมงครึ่งสำหรับผมถือว่านานมากๆ เพราะว่าโดยปกติ rate ทั่วไปที่ผมลอง test กับโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ย50 นาที 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงก็คือเต็มเกิน แต่ว่าเครื่องนี้ได้ถึง 2.6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกก่อนนะครับว่าถ้าคุณอยากจะจูนให้มันประหยัดพลังงานอะไรต่างๆได้อีก เขาจะมีแอปแอปหนึ่งครับ ชื่อว่าเจ้าตัว Legion Space นะครับที่เราสามารถปรับค่าต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซตในเรื่องของความเร็วพัดลม การปรับโหมดต่างๆ การปรับ Overclock นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของตัวไฟคีย์บอร์ดนะครับ ที่ไฟคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นแบบ RGB นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแบบ per key พร้อม numpad เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด ถ้าอยากจะประหยัดพลังงานเนี้ยสามารถกดปิดในส่วนของตัวไฟ RGB ก็ได้นะครับ เรียกว่าทุกอย่างทาง Lenovo เนี่ยให้มาค่อนข้างจัดเต็มมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้เนี่ยแรงจริงหรือเปล่า ไปชมกันครับ อ่ะเรามาดูสเปคกันนะครับ CPU ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Core Ultra 9 275HX นะครับ Max TDP เนี่ยจะอยู่ที่ 55 วัตต์ด้วยกันนะครับ เป็น 8P Core 16E Core 24 Thread แล้วก็ตัวเครื่องนี้รองรับ PCIe Gen 5 เต็มรูปแบบเลยนะครับ ในส่วนของตัว RAM ครับ DDR5 32 GB ครับ นี่ใส่มาดู bus ความเร็วด้วย โอ้โห ผมบอกเลยว่า bus ความเร็วนี่โหดมากนะ วิ่ง bus 6,400 เลยสำหรับ RAM นะครับ ปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยจะอยู่กันแบบ 4,800 ถึง 5,600 อันนี้ 6,400 นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ เป็น RTX 5070 นะครับ Max TGP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 115 วัตต์ ซึ่งตรงนี้ผมเคยบอกแล้ว อย่างน้อยๆ ขอให้มันเกิน 100 วัตต์ ความแรงมันก็จะได้ที่ค่อนข้างแบบดีนะครับ ซึ่งตัวนี้ 115 วัตต์ก็ยังถือว่าโอเค เดี๋ยวค่อยไปลองดูคะแนนจริงในการทดสอบกันนะครับ ทีนี้มาในส่วนของตัว CPU Z กันครับ Single Thread เนี่ยจะได้ที่ 847.6 แต้ม Multi Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 16,341 แต้มด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงพอสมควร และก็ในส่วนของตัว SSD เครื่องนี้นะครับ ความจุ1 TB จริงนะครับ Read เนี่ย 6,500 เลยนะครับ Write อยู่ที่ 5,600 ก็ได้เป็น SSD Gen 4 ตัวแรงนะ แต่ว่าตัว Random 4K เนี่ยจะอยู่ที่ 50.25 กับ 148 ตามลำดับอาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบ SSD แรงอะไรมากมายทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวคะแนน Geekbench 6 ครับ Single Core เนี่ยได้ที่ 2,874 แต้ม Multi Core ได้ไปถึง 18,468 แต้ม เอาจริงๆเลยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมมองว่า CPU นี่ถือว่าเป็นตัวชูโรงเลยนะครับ ค่อนข้างแรงมากๆเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปดูผล test อื่นๆ ผมพามาดูตัวแอป Lenovo Legion Space นิดนึงละกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้ปรับโหมดเหมือนกับที่เรากด FN แล้วก็ Q นะครับเนี่ยผมกด FN Q มันก็จะปรับเป็น Quiet Mode Balance Mode Performance Mode ถ้าคุณอยากจะปรับอย่างอื่นตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาในส่วนของตัว Custom ตรงนี้ได้นะครับ และคุณก็สามารถปรับค่าทุกอย่างแยกตามความต้องการได้เลย คุณอยากจะ OC การ์ดจอไหมคุณอยากจะปรับตั้งค่าพัดลม อันนี้คุณสามารถเซตได้ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ใช้ในส่วนของตัว Custom Mode นะครับ เราจะใช้เป็นแบบ Performance Mode ให้มันจัดการเองทั้งหมดเลยนะครับอ่ะต่อมาเรามาลองดูในส่วนของตัวคะแนน V-Ray กันหน่อยละกันนะครับ ได้ไปถึง 34,098 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench 2024 ครับ เครื่องนี้นะครับ Multi Core เนี่ยได้ไปถึง 1,890 แต้ม แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 126 แต้มด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัว Cinebench R23 ครับ Multi Core เนี่ย 34,677 โอ้โห CPU Desktop หลายตัวมี I ผมใช้คำพูดนี้เลยนะครับ คือแรงมาก 34,677 นี่ถือว่าเกณฑ์ในระดับสูงมาก ๆ นะครับ แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 1,074 แต้มนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวคะแนน PC Mark 10 กันบ้างละกันนะครับ PC Mark 10 เนี่ยได้คะแนนถึง 8,213 แต้ม เป็นโน้ตบุ๊กที่คะแนนทะลุ 8,000 ถือว่าแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3 Mark ครับ ตัว Fire Strike นะครับได้ไปถึง 26,637 แต้มด้วยกันกับการ์ดจอ RTX 5070 ตัว Time Spy นะครับได้ที่ 14,147 แต้ม Speed Nomad นะครับ 2,953 แต้ม Speedway 3,265 แต้ม Port Royal 8,697 แต้ม Night Raid นะครับ 79,052 แต้ม ในส่วนของตัวคะแนน CPU Profile นะครับ Max Thread เนี่ยได้ไปถึง 15,254 แต้ม แล้วก็ One Thread เนี่ย 1,220 แต้ม อันนี้ถือว่าแรงมากเลยนะสำหรับในส่วนของตัว CPU โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ โอ้โห บอกเลยว่า Ultra 9 ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตัดต่อกันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างป่ะเรามาลองดูในเรื่องการตัดต่อกันนะครับ Premiere Pro 2025 นะครับ กดปั๊บ Play ครับ ปั๊บ Play ครับ ปั๊บ play ครับ อันนี้ CPU แรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัดต่อคลิป 4K ความยาว 11 นาทีได้แบบว่าสบายๆ ชิลๆเลยนะครับ คุณอยากจะ move อยากจะปึ๊บอะไรต่างๆเนี่ยไปได้ในทันทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง render กันดูครับปึ๊บ Match Source H264 Export ลองดูเวลากันครับ นี่ครับ 2%เรียบร้อยดูเวลากัน 45-46 นาที อันนี้คือแรงมากนะครับ พูดง่ายๆเลยว่าคลิป 4K อ่ะใช้เวลาการ render ไม่ถึง 1 ชั่วโมง อันนี้ก็คือสามารถ render ได้สบายๆ อันนี้ผมบอกตรงเลยนะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ CPU แรงมาก แล้วก็เรื่องของระบบระบายความร้อนน่ะทำออกมาค่อนข้างดีมากๆนะครับ อันนี้บอกเลยว่าใครต้องการโน้ตบุ๊ก CPU แรงๆ การ์ดจอโหดระดับหนึ่งเครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ เอางี้ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดูดีกว่า ลองดูว่า RTX 5070 เนี่ย มันจะแรงสักแค่ไหนสำหรับการเล่นเกมไปดูกันครับ ลองมาดูกับเกม Monster Hunter Wilds นะครับ Graphic Setting เนี่ยผมจะปรับระดับ High เอาไว้นะครับ DLSS เปิดนะครับ Frame Gen เปิดนะครับ Upscale Balance เปิดนะครับ Ray Tracing ปิดนะครับ แล้วก็ Text Quality อันนี้ผมจะ Setting ระดับ High ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ไป นี่ครับ เปิดมา 120 กว่า frame rate ด้วยกันนะครับ โอ้โห 5070 เครื่องนี้ผมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะครับ ส่วน CPU ครับ 22%อันนี้คือแรงมากนะสำหรับตัว Intel Core Ultra 9 นะครับ ความร้อนอย่างที่ผมบอกเครื่องนี้ค่อนข้างจัดการได้ดี CPU 78 องศา GPU 75 องศา อันนี้เย็นมากแล้วดูการ์ดจอครับ วิ่ง100 วัตต์โดยประมาณนะครับ100 วัตต์เนี่ย100 วัตต์โดยประมาณ มัน peak ได้สูงสุดที่ 115 อันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 105 นะครับ แล้วก็การ์ดจอ run ค่อนข้างเต็ม 97%นะครับ frame rate 120 130 เล่นได้สบายครับ โอ้โห เรื่องคุมอุณหภูมิ Lenovo เนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้นะครับ ไม่ถึง 90 องศาเลย อันนี้ถือว่าเย็นมาก อยู่ใน range ประมาณ 75-85 องศาเท่านั้นนะครับ ก็เรื่องของแรม ก็สบาย เครื่องนี้ใส่มาให้เยอะอยู่แล้ว 23 กิกตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะครับ หน้าจอนี่แบบสีสดมาก เป็นโน้ตบุ๊กจอเงานะครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กจอด้าน เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเจอแต่โน้ตบุ๊กที่มันเป็นหน้าจอแบบหน้าจอด้าน มันเป็นแบบ anti ป้องกันแสงสะท้อน แต่ว่าตัวนี้เป็นจอเงา ซึ่งแสงสะท้อนมีไหม มีนิดหน่อย แต่ผมมองว่ามันเคลือบสารมาดีมากๆนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดู average frame กันครับป่านี่เลย average frame ออกมาที่ 93 เฟรมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อเกมต่อไปกัน ต่อกันกับเกม Black Myth Wukong นะครับ เกมนี้เราปรับเป็น DLSS นะครับ 4 เท่า Ray Tracing ปิดนะครับ Graphic Preset Cinematic นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ผมบอกกันนะ ผมปรับเป็น 2K นะ 2560คูณ1600 ไปดูกันครับนี่ครับ เปิดมา 120 กว่า frame rate ด้วยกัน 124 123 frame rate นะครับ เรียกได้ว่าเล่นได้แบบสบายๆสำหรับ Black Myth Wukong ปรับกันแบบสูงสุด Cinematic นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ สบายๆครับ20 กว่ากิก แล้วก็เรื่องความร้อน 70 กว่าองศานี่ มีเด้งไป 85 บ้างประปรายนะครับ การ์ดจอ run เรียกได้ว่าเต็มแบบเต็มเหนียวนะครับ ใครที่จะเอามาเล่นเกม Black Myth Wukong เกมระดับ Triple A เล่นได้สบายๆครับเกมนี้ชิลๆเลย ก็เดี๋ยวลองไปดู Average Frame กันครับป่ะเรียบร้อยครับ Average Frame อยู่ที่ 123 frame rate ด้วยกันสำหรับเกม Black Myth Wukong ครับ เดี๋ยวเราไปลองดูเกมต่อไปกันไป อ่ะลองมาต่อเกม Delta Force กันนะครับ ปรับเป็นแบบ Full Screen 2K 2560คูณ1600 นะครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ย Preset แบบ Ultimate อันเนี้ยแรมมันไม่พอนะครับ แต่ถ้าสมมติ Extreme แรมมันก็จะปิ่มๆหน่อยอะเราลอง Extreme ก็ได้นะครับ เราจะ Preset Extreme แล้วก็เปิด NVIDIA DLSS Frame Gen เปิดไว้ Reflex Low Latency เปิดนะครับ เราไปลุยกันครับ นี่ เล่นตามคำแนะนำเขาครับ เพราะว่าแรมการ์ดจอมันมีจำกัดใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยสบายเลย 138 เฟรมนะครับ โอ้โห แรมการ์ดจอใช้ประมาณ 7.1 กิกก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนแรมเครื่องเนี่ยสบายๆใช้ไปประมาณ 20 กิกเท่านั้นนะครับ ความร้อนเกมนี้ CPU แอบมีแบบแตะ 90 นิดนึงนะ เนี่ยมีแบบ 90 แวบๆ แล้วก็เด้งลงมายังถือว่าเย็นอยู่ครับนี่ครับ 130 140 ถือว่าเล่นได้แบบชิลๆเลยสำหรับการ์ดจอ 5070 ที่เป็นตัว TGP 115 วัตต์นะครับ โอ้สบายอุ้ยตึ๊ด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 นี่ ชิลครับ ผมบอกเลยว่า เฮ้ย การ์ดจอตัวนี้ต่อให้มันแบบวัตต์อาจจะไม่ได้เต็มเปี่ยม แต่ว่าเท่านี้ก็เล่นได้เพียงพอนะครับ ปรับกราฟิกได้แบบค่อนข้างสูงสุดเลย เรียกว่าเอาสูงสุดก็ได้ แต่แรมการ์ดจอมันไม่พอเท่านั้นเองนะครับ สบายครับ 150 160 เฟรม ส่วนความร้อนก็อย่างที่เห็นอยู่ใน range ประมาณ 70-80 90 มีไหมมี แต่มันขึ้นไปแบบวิ2วิแล้วก็ลดลงวิ2วิแล้วก็ลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าเอา average temp เนี่ย 8 90 ครับ ชุบปูดนี่จบสวยประมาณนี้ครับ มาต่อที่เกม Spider-Man 2 นะครับ 560คูณ1600 นะครับ Graphic Setting Very High แล้วก็ปิด Ray Tracing นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมก็จะเปิด DLSS ไว้นะครับ เป็น 4 เท่านะครับ Reflex Low Latency On บวก Boost Frame Gen เปิดไว้ทั้งหมดตามนี้นะครับ เรามาลองเล่นดูกันครับ เล่นได้อยู่แล้วแหละ 130 เฟรม โอ้โห ชิวๆเลย ชู้จู้จู้นี่ ถือว่าโอเคมากครับ โอ้โห แรม 24 กิก โดยประมาณนะครับ แล้วก็ frame rate 125 เฟรม เรียกได้ว่าเล่นนิ่ง ๆ เลยลื่น ๆ เลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกๆกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้น่าจะเป็นหน้าจอแหละ ที่ตัวหน้าจอมันเป็นแบบจอเงา พอมันเป็นจอเงาอ่ะ เกมที่ผมเคย test ประจำเกมที่ผมเคยเห็นประจำอ่ะ สีมันดูเปลี่ยนไป สีมันดูสดขึ้น อย่างสีตึกสีสไปเดอร์แมนเนี้ยไอตัวหัวสีแดงเนี้ย จากปกติมันไม่แดงจี๊ดจ๊าดขนาดเนี้ย มันดูแดงแบบแดงแบบแดงแดงเลยอะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดสวยงามตระการตา โอ้โห เรียกได้ว่าเล่นได้ลื่นๆเลยสำหรับเจ้าตัว Lenovo Legion 7i ตัวนี้นี่ชิวๆครับชิวๆไปยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Lenovo Legion 7i เครื่องนี้นะครับ ก็ผมขอบอกรหัสย่อยนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นรหัสย่อย 83KY004QTA นะครับผมก็สเปคเอาไงจำเป็นสเปคแล้วกัน Ultra 9 275HX บวกกับการ์ดจอ 5070 สำหรับมุมผมเลย TGP ที่บอกว่ามันแค่ 115 วัตต์นะครับ ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่อย่างที่ผมเคยบอกพอ TGP มันเกิน 100 วัตต์อะความแรงจะไม่ได้โดน nerf ไปเยอะแยะมากมายจนแบบเป็นข้อสังเกตขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนเครื่องนี้ถือว่าการระบายความร้อนค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดการระบบอะไรต่างๆ ใช้งานแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันลื่นไหลนะ โดยเฉพาะน้ำหนักที่แบบว่ามันไม่ถึง 2 กิโลแต่ได้ CPU ขนาดนี้ได้แรมขนาดนี้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆครับว่าการที่มันแรงได้ขนาดนี้ และการที่น้ำหนักมันเบาขนาดนี้เนี่ยมันมีราคาที่จะต้องจ่ายครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับสเปคเริ่มต้นก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้นี่แหละ ราคาอยู่ที่ 79,990 บาท ถ้าคุณอยากจะได้แรงกว่านี้การ์ดจอโหดกว่านี้เขาก็จะมีสเปคอื่นๆ ไปอีกก็อาจจะต้องเพิ่มเงินเพิ่มราคาไปแต่เครื่องนี้ก็ 80,000ทอน10 บาทนะครับใครสนใจก็ไปลองดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Lenovo Legion 7i เครื่องนี้ รอบหน้าผมจะมี Lenovo ตัวไหนเจ๋งๆ มารีวิวอีก รอติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้นะผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ
Lenovo, Lenovo.